อืม ไป
ครับขณะนี้เราอยู่ที่อำเภอชุมแสงวัดท่าไม้จังหวัดนครสวรรค์ครับขณะนี้ที่ผมยืนอยู่นี่จะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรของวัดเนี่ยเชิญมาพบกับท่านผู้นี้ได้เลยครับ
ครับสำหรับ
เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึง
วัดท่า
มองมองเจ้านี้นะไม่ต้องมองผมมองคุยกับคนนี้พี่พี่พี่อย่าครับอย่าขยับห้ามขยับที่เดินหน้ามา
คุย เหมือนมองคุยกับผม
เดินหน้ามาอีกเฮ้ยที่ผมมาเฟรมห้ามขยับเด็ดขาดเลยเพราะมันล็อกกล้องมาอยู่
เหมือนเหมือนคุยกับผม
เออคุยกับนี้ไม่ต้องมองไม่ต้องมองผมเลยคุยกับสองคนนี้เลย
ไม่ต้องมองกล้องไม่ต้องมองผมเลย ก็คุยกับผมธรรมดาธรรมดา
เอา อ่าอ่าโอเคครับเอาผมถามเขาก็ได้
อ่าสำหรับที่วัดท่าไม้นี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรกับหลวงพ่อสวนหรือธรรมจักรนะครับ
ครับสำหรับวัดท่าไม้เนี่ยประวัติความเป็นมานะครับของหลวงพ่อสวนก็วัดท่าไม้เนี่ยก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็น หมู่บ้านเจ้าตำบลคือตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับวัดท่าไม้เนี่ยก็มีสิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือที่ชาวบ้านเคารพนับถือกัน นะครับก็คือหลวงพ่อสวนนะครับหลวงพ่อสวนเนี่ยประวัติความเป็นมาแล้วเนี่ยเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับชาวบ้านตำบลท่าไม้เนี่ยได้ ไปพบนะครับองค์หลวงพ่อสวนที่ ทางด้านแม่น้ำยมนะครับทางด้านทิศใต้ไปห่างจากวัดท่าไม้นี้ไปประมาณสองกิโลเมตรนะครับซึ่ง หลวงพ่อสวนเนี่ยก็ไปตั้งอยู่ชายป่าริมแม่น้ำนะครับบริเวณสวน นะครับต่อมาก็มีชาวบ้าน นะครับได้อัญเชิญมาไว้ประดิษฐานณวัดท่าไม้แห่งนี้เมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับสำหรับ หลวงพ่อสวนที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นพระพุทธรูป ปูนปั้นนะครับปางสมาธิ นะครับแล้วก็พิมพ์สุโขทัยนะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้เคยมาสำรวจตรวจสอบดูแล้ว ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัตถุโบราณเกี่ยวกับพุทธศาสนานะครับว่าได้มาสำรวจดูแล้วเนี่ยปรากฏว่า พระพุทธรูปองค์นี้สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อประมาณแปดร้อยกว่าปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับเป็นพระน่าจะเป็นพระสุโขทัย
อืม
นะครับ น่าจะเป็นการสร้างจากสุโขทัยแล้วก็อาจจะถูกนำล่องแพล่อง เรือมานะครับแล้วก็อาจจะมีการแพแตกที่ บริเวณที่ไปพบนะครับก็มีชาวบ้านเอาขึ้นมาไว้บนสวนนะครับตามประวัติคร่าวๆที่ อ่าพอได้ คนแก่คนเฒ่าได้เล่าสืบต่อกันมานะครับ
ก็เลยใช้ชื่อคำว่าหลวงพ่อสวน
สำหรับคำว่าหลวงพ่อสวนเนี่ยใช้ชื่อตามที่เราได้ พบบริเวณสวน
อืม
นะครับ ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อสวนนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ
อืม คำว่าสวนนี่มันสวนเป็นสวน
ก็เป็นสวนส่วนใหญ่แล้วในชนบทบ้านท่าไม้เมื่อก่อนเนี่ย
เกษตรสวนผลไม้อะไรประมาณ
ตลอดลำแม่น้ำยมนะครับ
อืม
จะเป็นสวนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนนะครับ เป็นสวนไร่สวนสวนป่า
สวนป่า
สวนป่าสวนผสมนะครับ
สวน สวนผลไม้สวนอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้บริเวณตำบลท่าไม้เนี่ยบริเวณรอบๆเนี่ยจะมีต้นไม้
อ๋อเลย อืม
สูงใหญ่และเป็นป่าทึบเป็นจำนวนมาก
ก็เลย อืมก็เลยเป็นพ่อสวน
ครับ
อยู่ในบริเวณสวนก็เลยใช้ชื่อมาตั้งต้นมา
ครับ ใช่ครับ
แล้วในส่วนพระธรรมจักรล่ะ
ส่วนเสมาธรรมจักรนี่ อ่าก็ได้มาจากในลำน้ำยมเหมือนกันเมื่อประมาณเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วมานะครับสำหรับเสมาธรรมจักรเนี่ยก็
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญได้บอกว่าเป็น เปรียบเสมือน เกี่ยวข้องกับศาสนาในด้าน หลักธรรมคำสอนนะครับ
อืม
ซึ่งจะเป็น วัตถุทางพุทธศาสนาเนี่ยที่เกี่ยวกับ เหมือนตัวแทน
ครับ
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
นะครับ ในยุคที่สอง
ครับ
นะครับ ถ้าถ้าเกิดเป็นยุคที่หนึ่งก็คือรอยพระบาทนะครับส่วนมาในยุคที่สองเนี่ยก็คือ
อืม
เสมาธรรมจักร นะครับ
อืม
ส่วนมาในยุคที่สามนี่ก็คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือองค์พระพุทธรูป
ครับ
นะครับ
เสมาธรรมจักรนี่มันเหมือนกับว่าเป็นรุ่นรุ่นไหนหรือไม่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสมาธรรมจักรที่ว่า เป็นรุ่นไหนหรือศิลปากรหรือใครมาตรวจสอบได้ไง
ก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน วัตถุโบราณเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานะครับ ก็ได้มาเนี่ยคือเกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาแน่นอนนะครับ ตามที่รู้มาเนี่ยก็คือบาง บาง บางกรณีก็บอกว่าเสมาธรรมจักรเนี่ย เป็นหลักเขตแดนประกาศ พระพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนาเนี่ยได้มาถึงเขตแดนนี้แล้ว
อือฮึ
นะครับ
เราสามารถบอกได้ไหมว่าธรรมจักรเนี่ย ที่จังหวัดนครสวรรค์เราหรือหลายจังหวัดจะมีแบบนี้ไหม
เท่าที่ทราบนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สี่ชิ้น
อือฮึ
นะครับเสมาธรรมจักรแบบนี้นะครับ แต่ที่สมบูรณ์ที่สุดก็จะมีที่นี่
อือฮึ
เพราะว่าจะได้ทั้งเสมาธรรมจักรแล้วก็ได้เสาหิน
อือฮึ
นะครับ ซึ่งเป็นตัวรอง แต่ถ้าเกิดว่าครบสมบูรณ์เลยเขาบอกว่าจะมีเสมาธรรมจักรแล้วก็แท่นเสา แล้วก็จะมีอีกสองสิ่งนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือกวาง
อืม
กวางอีกสองตัวนะครับ จะนั่งอยู่ด้านหน้าซ้ายกับขวา
อือฮึ
ส่วนตัวอยู่ด้านขวาจะหันไปทางด้านซ้ายเพื่อมองไปที่เสมาธรรมจักร
อือฮึ
ส่วนตัวที่อยู่ด้าน ซ้ายจะหันหน้าขึ้นไปหันขวามองไปที่เสมาธรรมจักร
อือฮึ
นั่นคือครบสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
นะครับ
อันนี้คือคือที่มาที่ไปของวัดท่าไม้ อันนี้คือที่มาที่ไปของวัดท่าไม้ ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ที่อยู่นี่มานาน ก็เป็นข้าราชการคนหนึ่งครับ ที่สามารถเล่าเรื่องนี้ผ่านมาได้ นอกจากจะมีสองอย่างนี้แล้ว ยังมีสิ่งที่น่าสนใจที่น่าค้นหาอีก เราไปค้นหาความลี้ลับมหัศจรรย์ที่นี่ได้อีกหนึ่งครั้งครับ อีกหนึ่งที่
ครับ